พืชผักสวนครัว รดน้ำจ้า ผักบัวนี่ก็แปลกเนาะพี่น้อง ตอนปลูกมีหัวเดียว อัศจรรย์ใจ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันก็แตกออกได้จักเลยหัวเนาะ หัวเดียวก็ได้ ต้นนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเป็นหัวน่ะ ห้าหัวนี่ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง บางต้นก็หลายกว่าห้าเด้พี่น้อง จั่งซี้ หัวเดียวแตกออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ห้าคือกัน ที่ต้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พู้นพี่น้อง อันนี้มีหก เจ็ด นี่กำลังแตกออกอีกนี่ เจ็ด ต้นนี้มีเจ็ด แต่ละต้นบ่เท่ากัน หัวเดียวแต่ว่าสามารถแตกออกมาได้เยอะเนาะพี่น้องเนาะ ผักบัวเพิ่งสังเกต ซื้อมาโลหนึ่งก็ย้อนหรอก ปลูกแล้ว เพิ่นขายแพงโลตั้งสองร้อยกว่าบาท ปลูกแล้วก็ได้หลายเติบเด้พี่น้อง แม่นบ่ ถ้ามันแตกก็เป็นหัว เอามาเก็บหัวมัน ก็สิได้หลายกว่าโลหนึ่งอยู่ ก็ย้อนเนาะ เขาเจ้าปลูกขาย เพิ่งเข้าใจ เพราะว่าบ่ค่อยได้ปลูกจักเที่ย ยายแป๋วมีแต่ยายปลูก แต่ว่าปีนี้ได้ช่วยยายเฮ็ดอยู่ เบิ่งบักแตงยายแป๋ว เดี๋ยวปล่อยน้ำใส่ไว้ก่อนพี่น้อง อึบ ปล่อยน้ำใส่นี่ไว้ก่อน ดินมัน มันแข็ง มันแห้งแหม สงสัยมันเป็นโนนตรงนี้ ตะกี้มันเป็นโนน พาพี่น้องเบิ่งบักแตง แตงยายแป๋ว นี่ ออกดอกแล้ว นี่เป็นหน่วยน้อยก็มีอยู่เด้ นี่นี่หน่วยน้อยหลายอยู่นี่ นี่ อืม เป็นหน่วยน้อยแล้ว นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ หน่วยน้อยหลายแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวมันหน่วยใหญ่ยายแป๋วสิถ่ายให้เบิ่งอีก เป็นหน่วยหลายแล้ว นี่ยายเลาปลูกต้นดอกไม้ พี่เบิ่งตินี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้า เนี่ย นี่กำลังสิลงหัวอยู่พี่น้อง ปลูกพร้อมกันเด้นี่ เท่านี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย